ยาดอง
พี่มิตรยาดอง
ยาดองยาดอง
ยาคู
โอ้เล่าเลยพี่
โอ้ยเป็นเลย
เป็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อยอยักษ์ลืมไป ไม่ใช่โมเป็น
ยาดอง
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 ยาดองเสือ11ตัว
285
ยาดอง
ฉีกเลย
จอจานจอจาน จอจานครับผม อะไรอ่ะเจลลี่ ยังได้กินอ่ะ
เอาละ
เดโจ เดโจ
รอเรือรอเรือมีอะไรมั่ง
เยอะเยอะเยอะ
รักสบู่รักเหรอ อ๋อลาลีเนาะ
โอ้โหสองชั้นไว้สองชั้น
ของฉันว่ะลึกลับมาก
เอาให้ใส่มันหนักๆนี่ไม่ต้องหินใส่แล้ว
แกะด้วยความโมโหครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแกะอีกรอบนึง
รถดี รถดีรถดี
รถดีรถดี
เปิดออกมา
รถดี
ดีจอยด้วย
รถดี
ไอ้นายมาถามว่ามันได้อะไร แล้วไปไหนอ่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
อะไรเนี่ย อะไรวะ ได้แล้วพี่
อ๋อแก้วมาแก้วมา
อะไรอ่ะตัวช้างใช่ไหม
ชอช้าง
จะลอง
จะลอม ไม่เรื่องอะไร
อ่านอ่านดู
อะไรอยู่ในฉลอม
นี่ แกะเลยแกะเลย
แกะเลย
มีใบเลย
อ้าวเขาลงมือ
ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานพร้อมกัน
เชลได้
เอาไป
ไม่ยากหนึ่ง จะเป็นของที่เยอะที่สุด
อะไรอ่ะ
จะเป็นของที่เยอะที่สุด
โอ้โห ของใช้ในครัวเรือน
Easy S โอตินอร่อยดี อายิโนโมโตะ โอเล่
โอริโอด้วยโอ้โห
นี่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  อีโน
เอาอีโน่ไหม เอาอีโน่ไหม อันนี้ลูกน้องคุณอาโอเล่เหรอ
ไม่
ถอถุงถอถุง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทาน
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
หมายเมทู
ไม่ใช่
อ๋อหยิบได้เหรอ
โหแกะยากด้วย แกะยากยังไงล่ะ
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
โอ้ย
นี่แหละแกะยากเนี่ยมันจะดูมีคุณค่าดี
หอยเลย
ได้กินไหม มา นึกไม่ออกให้ปุ้ยให้ปุ้ย แกะนะ
หนักมาม่าเป็นหนัก
มาม่าแล้วก็มี
มา
มีน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่งด้วย มะม่วง
เอามะม่วงเอามะม่วงใส่
เออมะม่วง
ไม่ใช่ทางนะ
ไอ้บีได้ตัวอะไร ไอ้บีได้ตัวอะไร
มาดีว่า
จริงว่ะ
มาม่าจริง
มาม่าเนี่ย
ไวไว
มาม่ากับอะไร
โยมต้มยำกุ้ง
มาม่ากับอะไร มาลี
อะไรวะ
มาลีมาลี
มาลีนี่
มาม่ากับมาลี
ไม่ใช่ของไข่ไปเล่าได้ยังไง
ขวด
ขวดเปล่า
ไข่
ขวดเปล่า
ไม่ใช่
ไข่ทองค
ไข่เยี่ยว
หมา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ขายอะไรขายอะไรอีก
ไข่เค็ม ยังไม่หมด ขิงดอง
อ้าวกินข้าวต้มพอดีเลย
โอ้ยทำข้าวต้มเลย
ไม่ออกเลยแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้เลยนะ
เดี๋ยวได้กันเองที่หายเลยสองคนเนี้ย
อะไรอ่ะ ปอปัน
โอ้
แกะแกะ
เราไม่แก่ มาแล้วเล่น เพื่อนสั่งสองบอกแก
ได้เลยนะรอลิง
แกะอย่างเงี้ย
ตัวอะไรอ่ะรอลิงเหรอ
โอ้โห
บอกกับพี่ไม่ได้อยู่นะ
ว่าแล้ว
ไม่ชิดใช่ไหม อะไรอ่ะ
ขนม
ลอลิงอะไรอ่ะ
อะไรวะ
โลตัส
ลิตาลีน
โลตัส ขนมโลตัส
ลิตาลีน
ของพี่ดาว อันนี้ของพี่ดาว
ขายหมดเนี่ย
แล้ว ที่หนึ่งนี่ตามคนนี้
พี่ออกแล้วไม่เป็นได้
ปอปลาคืออะไรครับผม อะไรอ่ะ
อ๋อพี่ยา
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ โอ้
ฉีดไปที่แมว
ต้องมีคน
พี่อาร์ตได้ของพี่จุ๋ม
พี่อาสั่งมาเหรอคะคอมโดดเลย
บอใบไม้
อันนี้คืออะไรบอลไม้ บะหมี่อ๋อ
บะหมี่
โอ้ยเข้าสูตรพอดีเลย
เป็นบอลไม้ไง
เข้าสูตรเลย
เป็นยี่ห้อดื้อเฉยๆนะ แต่ว่ามีรูปปลาเผาข้างกล่องเลยนะ
ถ้ามีปลาเผาไม่ไหวแล้วนี่แน่เลย
คนซื้อก็ต้องกินแล้ว
อุ้ยของใครวะโคตรหนักเลยอ่ะ ใครได้อะไรวะโคตรหนักกับใครวะ
อะไรอ่ะ
อร่อย
หอยลายกินกับมา
คนมีโค้กเอาไปจิ้มส้มตำ
ดีนะจอยักษ์ไปซื้อยำๆมาด้วยนะ
เอา
พริกไทย
พริกไทย พริกป่น
ตัวอะไรอ่ะ
พอพานพริกไทยพริกป่น
100,000เลยนะ
100,000เลยนะหน้าปกอ่ะ
พอสำเภาสำเภา
สุยบอลจะถูกใจมากให้ได้ภาพนะ
อะไรอ่ะ
แล้ว
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
ไม่ใช่เราสาว
เอา
ว้าย
ภาษี
ภาษี ขอดูหน่อยนะพกดที่เท่าไหร่พกด91
มันแบบเด็กเลยนะควันควัน แล้วมันก็ขายได้นะ
แมวเดินตาม
ฉีดให้แมวเดินตาม
หมดเลยนะเราไปใช้ นึกไม่ออกเลยอะว่าจะเป็นอะไร ขอคัตเตอร์ได้เลย อะไรเนี่ย
พี่ พี่ แกะได้ปะ แกะได้ปะ
ยัดอยู่ในไส้ปลาตอนเช้าใช่ไหม
อันนี้เหรอ
เออได้ได้
ขีดอะไรวะ
ขีดกลางเลย
โอเคอะไร
มันเป่าได้จนโห
อันนั้นหนึ่งได้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดิน
ทำต้นไม้
ตัดไปเนี่ย
ให้ไปปลูกต้นไม้เนี่ย
ดินสอ มีอีกมีอีก
สีด้วย
อันนี้อะไร
อะไรสี
เสือ
อุ้ยมีดินน้ำมันด้วย เอาไปปั้นมา
มีไหมมีไหม
โอ้ยได้เสื้อ
พอดีเลย
ใครวะ
พี่สุย
ของรถ
แก้เลยแก้เลย
ซอโซ่ครับซอโซ่
ลูกพี่มึงได้ยาดมอะ
ซอสเหรอซีอิ๊ว
เอาอะไร
อะไร
ซีอิ๊ว
ซอส
ดินดิน
ซอส
ซอสมะเขือเทศซอสปรุงรสอ่ะ
ใช้แน่โอ๊ตอันเนี้ย
อะไรวะ
ซีอิ๊วดำ
เฮ้ยของมันต้องใช้
เรียกชุนเหรอ
ไม่ใช่ซีอิ๊วดำ
แล้วเจ๊จุดที่หาเลยนะ
ไอ้ซอสหอยซอสหอยอ่ะโอ้ยยังไม่หมดอันนี้ซีอิ๊วขาว
กลับไปนี่คือ
หมดแล้ว
ได้ไข่เจียวใส่นะ
เออโอ้โห
ดีงาม
โอ้โห